หนึ่งเทคนิคที่จะทำให้คุณขายของดีขึ้นก็คือ คุณจะต้องให้ลูกค้าเกิดจินตนาการในหัวนะคะ เกิดภาพในหัว โดยการใช้คำพูด น้ำเสียง หรือรูปภาพก็ได้นะคะทำให้ลูกค้าเกิดจินตนาการให้ได้ค่ะว่าถ้าเขาซื้อสินค้าของคุณไปแล้วนะคะ เขาจะรู้สึกอย่างไร ยกตัวอย่างนะคะ เช่น คุณกำลังขายรถยนต์นะคะ คุณอาจจะให้ลูกค้าได้ทดลองขับรถดูว่ายี่ห้อนั้นเขาขับแล้วรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เขาสัมผัสถึงความสำเร็จ สัมผัสถึงความหรูหรานะคะทำให้เขาเกิดภาพในหัวนะคะ เกิดจินตนาการนะคะ แล้วเขารู้สึกมีความสุข เมื่อเขามีความสุข เขาก็จะซื้อของได้ง่ายขึ้นค่ะ หากคุณสนใจเรื่องการขาย การตลาด วิธีคิด จิตวิญญาณนะคะ สามารถติดตามได้ที่เพจครูเล็ก ชญาดา แหววใจเพชรค่ะ